สวัสดีครับผมพบกันคลิปนี้ก็ นะครับไปเที่ยวแล้วก็เห็นไอเดีย ในการทำส้วมนะ ก็ดูแล้วมันแปลกดีนะครับ แล้วก็ต้นทุนไม่น่าจะเยอะ แล้วก็ไม่น่าจะต้องใช้เสานะครับ เราไม่ต้องใช้เสา ทั้งสี่มุม ผมเข้าไปแล้วเจอเป็นท่อนะเป็นท่อกลมๆเนี่ยน่าจะประมาณเดี๋ยวให้ดูนะครับในความสูงหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะ นะเขาก็เอาวงกบมาใส่แล้วมั้ง เนี่ย ข้างในนะครับ หลังคาก็จะเป็นแบบกึ่งโอเพนหน่อยนะ ท่อนี้เขาจะคงจะปาดวางซ้อนกันเนี่ยน่าจะประมาณเมตร น่าจะสั่งหล่อพิเศษเมตร50หรือเปล่า ก็คือไม่ต้องฉาบอะไรมากมายไม่ต้องก่อนะแต่ว่า เขาอาจจะใช้คนยกขึ้นหน่อย ต้องสั่งหล่อพิเศษ หาวงกบมาใส่ อันนี้ห้องน้ำนะครับ ก็ทำออกมาก็ดูใช้ได้นะครับบรรยากาศดี อันนั้นแบบชักโครกอันนี้แบบนั่งยองนะครับ เป็นไอเดียส้วมที่ น่าจะไปทำไว้ไล่ไปไล่ไปนาก็น่าจะดีนะ หรือว่าทำตามคาเฟ่อันนี้เป็น นะเป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็นลานแหล่งท่องเที่ยวลานคาเฟ่ท่องเที่ยวเนี่ย ใครไม่มีไอเดียก็ คลิปนี้เจอไอเดียแล้วก็น่าจะทำลองดูนะ ทำสักอันนะ สร้างคู่กันด้วยไม่รู้นะว่าชายหญิงเอานี่อาบน้ำ ได้ อาบน้ำ20 บาทก็เชียวนะ ครับผม สวยสวยครับผม มันจะเที่ยวชมวิวสวยๆผ่านไปผ่านมานะ จุดนี้ที่ถ่ายเนี่ยอยู่บนถนนลอยฟ้าเส้น หล่มเก่าภูหลวงนะครับผม คนก็จะมาเที่ยวกัน ชมวิวอะไรเยอะหน่อยเยอะเหมือนกันนะครับ เขาวิวสวยๆก็มีนะครับวิวสวยๆก็สวยดีอยู่นะครับ บรรยากาศข้างบนเนี่ย เขาก็มาเที่ยวกัน นะ เที่ยวกันอย่างเยอะเลย ลอยฟ้า อาหารเครื่องดื่มมีบริการนะครับผมมีบริการ ไม่จำเป็นต้อง นั่นมาก็ได้นะคาเฟ่ลอยฟ้าครับผม สวยงามบรรยากาศดี ทักทายพูดคุยนะครับผมไอเดียดีๆก็แนะนำเสนอไป กาแฟ ก็มีบริการครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ